เพื่อนชวนไปเล่นน้ำครับผมจมน้ำไปเพื่อนงมผมขึ้นมาทำให้ผมมองไม่เห็นครับ แม่พาไปหาหมอหมอตรวจเจอผมเป็นเนื้องอกในสมองครับ
อ๋อ
แม่ผมก็บอกว่าผมเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเอาชีวิตไว้หรือจะเอาดวงตาไว้ครับ
มีเวลาอยู่กี่วันครับตัวเองจะต้องมองไม่เห็น
ได้สี่วันครับ แต่ก็มีแม่ใหญ่คอยปลอบใจครับทำให้นู่นได้ทำให้นี่ได้ อย่าคิดฆ่าตัวเองตายทำไมล่ะเราต้องสู้ๆ
อ๋อ
ความทรงจำสุดท้ายของเราก่อนที่จะมองไม่เห็นเนี่ยภาพจำของเราคือ
เห็นแม่ใหญ่เย็บผ้าครับ
และนี่คือภารกิจสุดท้ายที่เราท้าทายโน้ตครับ
ผมก็จะสู้ไปพร้อมกับแม่ ตลอดไปนะครับ
โน้ตวันนี้มากับใครคะ
มากับแม่ใหญ่ครับ
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่แม่ใหญ่นี่คือคุณยายป่ะคะ
ครับ
อ่าโน้ตโน้ตรบกวนเล่าให้พวกเราฟังทีได้ไหมคะว่าที่ว่าจมน้ำอะค่ะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
กลับมาจากโรงเรียน เพื่อนชวนไปเล่นน้ำครับ
ฮะ
ผมก็โดดลงไปแล้วมีคนกระโดดสุ่มผมไปอีกคนหนึ่งครับ
ค่ะ หมายถึงกระโดดทับเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วไงฮะ
ผมจมน้ำไปเพื่อนงมผมขึ้นมา
แล้วอาการเป็นไงคะตอนที่เพื่อนพาขึ้นมา
ตาฝ้าฝ้าฟางฟางปวดต้นคอครับ
อ๋อ
แม่เขาพาผมไปหาหมอหมอตรวจเจอผมเป็นเนื้องอกในสมองครับ
อ๋อแสดงว่าการที่เราจมน้ำไปครั้งนั้นเนี่ยทำให้เราเห็นว่าจริงๆเราเป็นเนื้องอกอยู่
ครับ
แล้วอาการของเนื้องอกมันส่งผลอะไรกับร่างกายเราบ้างอะคะ
ทำให้ผมมองไม่เห็นครับ
อย่างยืนนานๆงี้ มีผลไหมคะ
มีครับก็โงกเงกครับ
อ๋อเหรองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาทีมงานเอาเก้าอี้มาให้แล้วกันนะคะ
อ่าขอเก้าอี้แล้วกันนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
คือแสดงว่ามันมีผลกับการทรงตัวด้วยถูกไหมคะ
ครับ
อ่า
ครับ แล้วไอ้เนื้องอกอันนั้นน่ะเราผ่าออกได้เลยไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
แม่ส่งผม ไปผ่าที่กรุงเทพครับแม่ผมเล่าเขาบอกว่าผมเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเอาชีวิตไว้หรือจะ เอาดวงตาไว้ครับ
อ๋อแม่ใหญ่ก็เลยเลือกที่จะเก็บชีวิตไว้ถูกไหมคะ
ครับ
แล้วโน้ต มีเวลาอยู่กี่วันครับที่เรารู้ว่าตัวเองจะต้องมองไม่เห็น
หมอผ่าตัดผมบอกผมเห็น ได้สี่วันครับ
และในสี่วันนั้นน่ะ โน้ตมองอะไร เพื่อจะเก็บไว้ในความทรงจำของเราคะ
อยาก จะเห็น ครอบครัวเห็นพี่เห็นน้องนานๆมากที่สุดเลยครับ
อืม
แต่ผมก็มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหม้อกรองสายไฟที่อยู่บนหัวผมครับ
โอ้
อืม
แล้วพอหลังจากผ่าตัด แล้วเราไม่สามารถมองเห็นได้อีกแล้ว ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงคะ
ก็เสียใจมากๆเลยครับ อยากคิดฆ่าตัวเองตาย แต่ก็มีแม่ใหญ่คอยปลอบใจครับ
อืม อืม
เราเรา
แม่ใหญ่ปลอบใจว่าไงฮะโทษที
แม่ใหญ่คอยปลอบใจผมว่าเราอะยังทำอย่างนู่นได้ ทำไอ้นู่นได้
อืม
ทำไอ้นี่ได้ อย่าคิดฆ่าตัวเองตายทำไมล่ะ
อืม
เราต้องสู้ๆ
อ๋อ
ทำให้ผมคิดขึ้นสู้
อ่า
อยู่ต่อไปครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
โน้ตครับรักแม่ใหญ่ขนาดไหนครับ
ผมรักมากๆเลยครับ ถ้าผมไม่มีแม่ใหญ่แล้ว ผมคิดว่า และผมจะอยู่ยังไงครับ
อืม
ทำอะไรได้บ้างคะที่ดูแลได้ด้วยตัวเองเลยไม่ต้องใช้คนช่วยเลย
ก็ ก็กระแทกมะพร้าวครับ ล้างชามอย่างนี้ครับ
กระแทกมะพร้าวคือปลอกมะพร้าวใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อครับ
ครับโห
เป็นเป็นอาชีพเหรอคะหรือไงคะ
ก็เป็นอาชีพที่น้าเขาเคยสอนแล้วก็บอก
อื
อ๋อ
ม
ครับ
แล้วเงินที่เราได้มาโน้ตเอาไปทำอะไรครับ
ก็เอาไว้ซื้อกินในครอบครัวครับ
อ่า
แล้วก็เอาไว้เก็บเวลาไปหาหมอครับ
เฉลี่ยให้ฟังได้ไหมคะประมาณรายได้สมมุติว่าน้อยสุดต่อวันนี้เคยได้เท่าไหร่คะ
อืม
น้อยสุดต่อวันน้าเขาให้ผมประมาณร้อยหนึ่งหรือร้อยห้าสิบเนี่ยครับ
แล้วถ้ามากสุดล่ะคะ
อืม
ถ้ามากสุดก็น้าเขาเห็นว่ากับข้าวไม่มีอะไรกินนี่ก็ประมาณสองร้อยครับ
ครับ
อืมโอเควันนี้แน่นอนน่าจะมาโชว์อะไรที่เกี่ยวกับมะพร้าวใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะโน้ต
อยากได้ทุนเอาไว้ไปจุนเจือค่ารักษาพยาบาลครอบครัวครับ
อืมโอเคงั้นมาแสดงความสามารถกันดีกว่า
อืมครับ จ้า
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นความสามารถของโน้ตครับ ซึ่งสิ่งที่เขาทำได้ เราทำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวให้โน้ตนั่งตรงกลางเนาะ วันวันหนึ่งนี่โน้ตกระแทกมะพร้าวได้กี่ลูกครับ
น่าจะประมาณร้อยลูกอย่างนี้ครับ
ร้อยลูกนะครับ
โอ้เยอะนะ
ครับ
การกระแทกมะพร้าวเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวจะขอให้โน้ตสาธิตได้ไหมครับ
ได้ครับ
ทำให้ดูหน่อยนะ โน้ตครับ
ครับ
หาอย่างนู้นเลยเหรอ
เอ่อแบบปลอดภัยนะโน้ตนะ
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
นี่คือชำนาญมากครับ สี่ครั้งครับแล้วก็ฉีกเอาส่วนเปลือกออกนะครับ
อ๋อก็จะเหลือแต่ข้างในเลย
โอ้ตรงนี้ใช้แรงเหมือนกัน
อย่างนี้ครับ
กาบมะพร้าวก็ออกไปแล้วเหลือเฉพาะลูกนี่คือเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
โน้ตครับเข้าสู่ภารกิจครับเราขอท้าโน้ตปอกมะพร้าวสี่ลูกทำให้แล้วเสร็จภายในเวลาหกสิบวินาที
อืม
ง่ายหรือยาก
ก็ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบ ห้าสิบนะสู้ๆนะหยิบลูกแรกมาเตรียมเลยครับเตรียมตัวนะ
ครับ
เริ่มครับเริ่มฉีกแล้วครับ
อืม
เยี่ยมมาก
ต่อไปต้องใช้มือฉีกครับ
เร็ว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 
เยี่ยม
โอ้โห
มา
โอ้โหอืม
เออได้แล้วได้แล้ว
อืมเอาละครับเริ่มฉีกครับโอ้โหลูกนี้ใหญ่มาก
เร็วเลยเลยอ่าไปต่อไปต่อไปต่อ
เอาละครับสองลูกครับ อีกสองลูกครับเป้าหมายแล้วครับอุ้ยอุ้ยอือหือ
เร็ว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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อีกลูกเดียวครับโน้ตอีกลูกเดียวครับดึงครับดึงครับ
เร็วครับ
หนึ่งโอ้โหโอ้โหเวลาเหลือหนึ่งวินาทีครับโน้ต
ครับ
โน้ตครับแต่เนี่ยยังไม่ใช่โจทย์ที่แท้จริงครับ
ยังเหรอ
โจทย์ที่แท้จริงคือตอนนี้เรามีมะพร้าวสี่ลูก
ครับ
ปนกันอยู่ครับมีมะพร้าวอ่อนกี่ลูกมะพร้าวแก่กี่ลูก
มะพร้าวอ่อนสองลูกมะพร้าวแก่สองลูกครับ
ถูกต้องครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
เออที่เขาบอกแก่เมื่อกี้อาจจะไม่ได้มะพร้าวนะฮะ
เขาหมายถึงใครครับ
หมายถึงคนข้างๆคุณหรือเปล่าฮะ
โอ้ เมื่อกี้ที่บอกว่าแก่เนี่ยมะพร้าวหรือคนนั่งข้าง
เลือกไม่ถูกเลย
ๆเลือกไม่ถูกเลยโอ้โหใจร้ายใจร้ายทีมงานครับขอภารกิจสุดท้ายครับโน้ตครับความทรงจำสุดท้ายของเราก่อนที่จะมองไม่เห็นเนี่ยภาพจำของเราคือเห็นแม่ใหญ่ทำอะไรครับ
เห็นแม่ใหญ่เย็บผ้าครับ
คือจำได้ว่าแม่ใหญ่เย็บผ้าครับและนี่คือภารกิจสุดท้ายที่เราท้าทายโน้ตครับ
อืม
พี่หอยครับเวลากางเกงพี่ขาดใครเย็บ
อยากรู้จริงเหรอ
<laughs> ใครเย็บให้ครับ
ฮะ
ใครเย็บให้
ช่างสิครับให้ช่างเย็บ
พวกเรามีใครเย็บกางเกงเองไหมครับ
ไม่ไม่ค่อยอ่ะ
บ้างบ้างค่ะบ้าง
บ้าง
บ้าง
และนี่คือภารกิจสุดท้ายที่เราท้าทายโน้ตครับกางเกงเป้าขาดครับ
เอ้าขาดโอ้
อืม
โน้ตครับ
ครับ
สนเข็มให้หน่อยครับ
ครับ
มีเข็มอยู่ข้างหน้านะครับถูกต้องครับ
ครับ
สนได้เลยครับ
อ่า เฮ้ย
ว้าว
อ่าได้แล้ว
สนเข็มได้แล้วครับ
เออ โอเค
โอ้โห
โน้ตครับเคยเย็บกางเกงที่ขาดเป้าไหมครับ
เคยครับ
แล้วเวลาอยู่ที่บ้านเย็บยังไงครับ
ก็ จะ ใส่ กางเกงอย่างนี้ครับ
อ๋อคือใส่กางเกงอ๋อใส่ที่ขาเลยเหรอครับเอางั้นสักครู่นะครับ
ทางไว้ครับ
ผมหยิบโต๊ะหลบก่อนเลย
ใส่ทาง ทางขา
อ๋อนี่คือท่าตั้งของเรานะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ครับอ่าโอเค
เออว่ะ
โน้ตครับโจทย์นี้เราท้าโน้ตเย็บกางเกงให้เสร็จภายในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีหรือสองนาที
โอ้มีเวลาด้วยเหรอ
เตรียมตัว ไปครับ เอาละครับ
ท่าเขาดีอ่ะ
ขึ้นมาแล้วครับ
อืม
อ๋อขึ้นแล้วมัดเลยนะฮะ ขึ้นแล้วมัดเลยครับ ไปต่อครับ เวลายังมีนะครับโน้ต
เก้าสิบวิ
อ๋อเขาใช้แบบนี้ล่นๆไป
ไปแล้วครับ กำลังหาเข็มอยู่ครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ดึงก่อนครับ เอาแล้วครับดึงแล้วครับ
เอ้ย
เวลาเหลือเยอะครับโน้ตครับสบายๆครับ นี่คือ เย็บไปมัดไปนะครับ ได้แล้วครับ จุดที่สองแล้วครับ นี่พยายามจะ เย็บไปมัดไปตลอดเวลานะครับเพื่อความแข็งแรงครับ เวลาเหลือนะครับโน้ตสบายๆใจเย็นๆครับ เหมือนโน้ตจะหาเข็มอยู่ใช่ไหมครับโน้ตหาอะไรอยู่ครับตอนนี้
หาเป้าครับ
อ๋อหาเป้านะครับหารูว่า
หาเป้าที่ขาดครับ
ครบหรือยังนะครับ
น่าจะครบแล้วครับ
น่าจะครบแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับตอนนี้คือกระตุกให้ได้ขาดก่อนหมดเวลานะครับ
ครับ
โน้ตแน่ใจว่าครบนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอตรวจสอบได้ไหมครับขอกางเกงหน่อยครับ
ครับ ครับ
เป้าที่ขาดนะครับ เย็บแล้วเป็นแบบนี้ครับ
เฮ้ย อ่า โอ้
เดี๋ยวโน้ตครับโน้ตลองช่วยจับหน่อยครับว่าเป้าที่เราเย็บแล้วเนี่ยเราพอใจไหม
ก็อย่างที่ผมใส่เลยครับ
ใช่เลยไหม
ใช่เลยครับ
คือถ้าเต็มสิบให้กี่คะแนน
ก็ถ้าเต็มสิบบอกให้เป็นร้อยเลยครับ
นี่
อ่าโอเค
มาพูดตั้งขนาดนี้
โอเค
ผ่า
เยี่ยมครับ
นเก่งมากครับเก่งมากครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณมากมากครับ
เอ้ยรอยยิ้มนี่แหละนี่แหละ
โน้ตครับ อุปสรรคในการมองเห็นเนี่ยไม่ได้ทำให้รอยยิ้มนักสู้ของโน้ตหายไป
ครับ
ผลิตภัณฑ์คอลเกตขอมอบงบประมาณให้กับโน้ตไว้ใช้จ่ายดูแลด้านรักษาพยาบาลให้ตัวโน้ตเองและแม่ใหญ่นะครับ สี่หมื่น บาทจากผลิตภัณฑ์คอลเกตครับ ครับ โน้ตครับวันนี้ทำภารกิจสำเร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับภูมิใจไหม
ภูมิใจครับอยากบอกกับแม่ใหญ่ผมรักแม่ใหญ่มากๆเลยครับ ผม จะรักใครไม่มีเท่ากับแม่ใหญ่นะครับ ผมก็จะสู้ไปพร้อมกับแม่ ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อัจฉริยะเกินร้อยของเราคนนี้มาจากสิงห์บุรีครับโน้ตครับขอบคุณมากครับโน้ตครับ
ครับ
โน้ตครับเดี๋ยวพี่พาไปพักอ่าลุกขึ้นยืนก่อน ป้าบ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ